และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษณ์อ่านประกาศพระบรมราชโองการสถาปนาพลตรีหญิงท่านผู้หญิงสินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์เป็นเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำพระมหาสังใบมะตูมทรงเจิมพระราชทานพระสุพรรณบัตรและเครื่องยศพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์หกสิบแปดรูปซึ่งจะเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาขึ้นนั่งยังอาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรและธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงศีลพระสงฆ์หกสิบแปดรูปเจริญพระพุทธมนต์เมื่อถึงบทเสกน้ำพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนที่ฝาครอบพระกริ่งและทรงประเคนครอบพระกริ่งแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณอัมพรอัมพโรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณทางพระทวารเทวราชมเหสวนทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราช